Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะ ตลาดโดยภาพรวมวันนี้ก็ถือว่าเขียวขจียิ้มได้เนาะสำหรับใครที่เปิดมาเจอพอร์ตที่มันติดบวกขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะเป็นกำลังใจที่ดีในการทำงานในแต่ละวันนะครับอ่ะวันนี้ก็ถือได้เลยว่าเหรียญก็บวกขึ้นมาหลายๆตัวเลยนะโอ้โหแทบทุกตัวเลยครับจะมีแค่บางตัวเท่านั้นที่เขาไม่ได้บวกขึ้นมาเพราะเขาบวกไปก่อนหน้านี้แล้วอย่างเช่นเจ้าตัวสุยและตัวออดีนะแล้วก็ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐจะลดลงเหลือประมาณสัก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งต่ำกว่าที่คาดนะอันนี้จะส่งผลที่ดีต่อโลกคริปโตหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูต่อจากนี้นะครับและในส่วนของ Flow Spot Bitcoin ETF เองนะครับก็มีเม็ดเงินไหลเข้ามาที่ สามสิบเก้า ล้านนะครับเพราะว่าในส่วนของ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ สามสิบ ล้านมีขายออกไปก็คือเจ้าดังเจ้าเดิมคือ Grayscale ยี่สิบแปด ล้านนะก็ถือว่าดีครับติดบวกขึ้นมา สอง วันแล้ว สิบสอง กับ สิบสาม นี้นะครับเช่นเดียวกับ Bitcoin นะครับตอนนี้ Ethereum ETF เนาะก็มีเม็ดเงินไหลเข้ามาที่ ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านนะครับ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ สี่สิบเก้า ล้านนะครับแต่ว่า Grayscale ยังขายออกไปเช่นเดิมนะ สามสิบเอ็ด ล้านนะครับก็เลยทำให้ สอง วันนี้ สิบสอง กับ สิบสาม ติดบวกขึ้นมานะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับเลยทำให้ตลาดได้รู้สึกว่ามีความเขียวขจีขึ้นมาบ้างนะ แล้วก็ข่าวความเคลื่อนไหวของวาฬหรือว่าในส่วนของผู้ให้บริการเงินทุนหรือว่าในส่วนของตัวสถาบันต่างๆนะครับเพราะว่ามีการรายงานออกมาล่าสุดว่าบริษัทที่จดทะเบียนหรือว่าจัดการมูลค่าทรัพย์สินประมาณสัก สองจุดแปด ล้านล้านดอลลาร์อย่างตัว Goldman Sachs เนาะก็ได้เปิดเผยว่าถือครองตัว อี ที เอฟ Bitcoin มูลค่า สี่ร้อยสิบแปด ล้านดอลลาร์นะเออก็ถือได้เลยว่าตอนนี้ครับเริ่มมีเจ้าที่เราไม่ค่อยคุ้นหูหรือเจ้าที่เราคุ้นหูเนี่ยเริ่มเก็บเข้ามาบ้างแล้วนะอาจจะไม่ได้ถือ Bitcoin โดยตรงแต่ก็ถือในส่วนของเจ้า อี ที เอฟ นะครับและไม่ใช่แค่นั้นนะครับก็ยังมีอีกเจ้าหนึ่งนะครับก็คือตัว Venture Capital นะก็ได้เปิดเผยว่าได้ถือครองตัว Ethereum ETF นะครับมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะก็ว้าวนอกจาก Bitcoin แล้วมี Ethereum อีกนะก็ได้มีการเปิดเผยขึ้นมาแบบนี้นั่นหมายความว่าอาจจะมีอีกหลายๆบริษัทที่เขายังไม่ได้เปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้นะครับหรือว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็นข่าวแบบนี้ออกมาเรื่อยๆหรือเปล่าก็น่าจะเป็นข่าวดีเนาะเพราะว่าถ้าเกิดบริษัทเหล่านี้หรือว่าสถาบันเหล่านี้เข้าเข้ามาเก็บเข้ามาซื้อเนี่ยก็จะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาเสริมในส่วนของตลาดคริปโตมากขึ้นนั่นเองครับเพราะว่าโดยภาพรวมแล้วตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าตัว Bitcoin ETF ก็ยังคงแข็งแกร่งเนาะเพราะว่ามีเม็ดเงินไหลเข้ามาประมาณสัก สิบเก้าพัน ล้านดอลลาร์ในขณะที่ตัว BlackRock เนี่ยก็ยังขึ้นแท่นผู้ที่ถือ Bitcoin เป็นอันดับสามของโลกเนาะก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับข่าวแบบนี้เราก็จะชื่นใจขึ้นมาบ้างหน่อยนะก็ถือได้เลยว่าเป็นสถานการณ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับที่มีเงินไหลเข้ามารวมกันแล้วสุทธิกว่า สิบเก้าจุดสาม พันล้านแบบนี้นะก็ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นและก็เร็วขนาดนี้ซึ่งทองคำก็ไม่ได้เร็วขนาดนี้ถูกไหมครับอ่ะอันนี้ Bitcoin มันเป็นตัวที่เร็วแรงอยู่แล้วครับวันแรกเปิดมาก็โอ้โหซัดกันไปเป็นพันล้านดอลลาร์แบบตูมๆเลยนะซึ่งตอนนี้นะครับตัว Bridge นะครับเขายังระบุไว้ว่าตัว Bitcoin ETF เจ้ายักษ์เจ้าใหญ่ในอเมริกาอย่างตัว BlackRock เนี่ยก็กำลังมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นจะมีการถือครองเป็นอันดับต้นๆของโลกเนาะเทียบเท่ากับตัวซาโตชินากาโมโตะคนที่สร้างตัว Bitcoin เลยเออ ซึ่งตอนนี้นะครับคนที่ถือ Bitcoin อยู่อันดับหนึ่งก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากตัวซาโตชินากาโมโตะที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านนะครับแล้วก็ Binance เนี่ย ห้าแสนห้าหมื่น ตัว Bitcoin ครับ BlackRock ประมาณสัก สามแสน เนาะ แล้วก็ตัว Grayscale นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายมีทั้งส่วนของอเมริกาก็จีน Fidelity อะไรพวกนี้ด้วยนะอ่ะอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็น top แล้วนะตอนนี้ขึ้นมา top สามแล้วนะครับ สามแสน รองจาก Binance ที่มี ห้าแสน นั่นเองครับซึ่งนะครับตามรายงานเขาบอกว่า BlackRock เนี่ยมีแนวโน้มที่จะขึ้นไปแซงในส่วนของตัว Satoshi Nakamoto เนาะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะครับในช่วงของปลายปีหน้านะถ้าเกิดในอัตราการเติบโตขนาดนี้เพราะว่าเขาซื้อเข้าตลอดเนาะแล้วก็น่าจะยังคงอยู่ตรงนั้นอีกนานกว่าที่จะมีใครขึ้นมาแซงตำแหน่งของเขาไปนะอ่ะก็ดีมากเลยครับเก็บเข้าไปเยอะๆเนาะมันก็จะได้เป็นผลดีกับในส่วนของคนที่ลงทุนในส่วนของ Bitcoin ด้วยนั่นแหละต่อมานะครับตัว เท็น เอ็กซ์ Research เนาะก็ชี้ว่าตัว Stablecoin นะอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะขับเคลื่อนให้ Bitcoin เนี่ยพุ่งทะยานในรอบต่อไปนะเพราะว่านะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะผู้ให้บริการ Stablecoin ยักษ์ใหญ่อย่างตัว Tether แล้วก็ Circle เนาะก็ได้ออกเหรียญใหม่มูลค่ากว่า สองจุดแปด พันล้านดอลลาร์ซึ่งบ่งชี้ว่านักลงทุนสถาบันรายต่างๆเนี่ยกำลังนำเงินเข้าสู่ตลาดคริปโตเนี่ยครับก็การที่จะนำเงินเข้ามาแลกก็ต้องแลกผ่านตัว Stablecoin ถูกไหมเอาสมมติว่าคุณมีเงินสดประมาณสัก สองพัน ล้านดอลลาร์คุณก็เอามาให้กับ Tether หรือว่าในส่วนของตัว Circle เนี่ยเขาปริ้นเป็นในส่วนของตัว Stablecoin ออกมาให้แบบนี้นั่นหมายความว่าเงินอ่ะมันกำลังไหลเข้ามาสู่ในส่วนของโลกคริปโตนั่นเองครับซึ่งนะครับตามการวิจัยของหัวหน้าวิจัยของตัว เท็น เอ็กซ์ Research เนาะเขาบอกว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาที่ผ่านมานะครับมีการออกเหรียญ Stablecoin ใหม่นะครับแล้วก็ยังมีการออกใหม่เรื่อยๆนะส่งผลให้นะครับราคาของ Bitcoin เนี่ยมีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้นนั่นเองซึ่งนะครับราคา Bitcoin ก็ได้ขึ้นไปประมาณสัก ห้าหมื่นแปดพัน ไป หกหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็ประมาณสัก ห้าหมื่นห้าพัน เนาะแล้วก็มาประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน หกหมื่นสองพัน แบบนี้ครับอยู่ประมาณตรงนี้อาจที่ยังไม่ได้แบบกระโดดไปไกลสักเท่าไหร่นะแต่ก็ถือได้เลยว่ามีเงินไหลเข้ามาแล้วครับอยู่ที่ว่าจังหวะเวลาไหนเท่านั้นเองครับที่เขาจะบวกแรงๆเนาะทีนี้ผมขอแวะพามาดูในส่วนของข่าวของ เอ็กซ์ อาร์ พี บ้างนะครับเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญเผย เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับถ้าเกิดว่าคุณมีประมาณสัก สามพันสิบเอ็ด เหรียญก็อาจทำให้คุณรวยติดอันดับท็อปได้นะพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็เจ็บใจเนาะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็มีนะแต่ว่ากระเป๋าก็ดันบินไปนะแต่ไม่เป็นไรครับเก็บใหม่ได้เนาะเพราะว่าในส่วนของคุณอีโดนะครับ ซี อี โอ ของ Alpha Lion นะครับเขาได้เผยและเน้นย้ำถึงการถือครอง เอ็กซ์ อาร์ พี ที่จะทำให้คุณเนี่ยรวยเป็นรายชื่ออันดับต้นๆเลยนะ ถ้าเกิดว่า เอ็กซ์ อาร์ พี มันเกิดขึ้นมาแบบว่าแรงๆในรอบนี้นะ ซึ่งเขาก็ได้เปิดเผยถึงจำนวน เอ็กซ์ อาร์ พี ที่จำเป็นจะต้องมีเพื่อให้ติดอันดับ สิบเปอร์เซ็นต์ แรกของกระเป๋าเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก เออเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าประมาณเท่าไหร่นะ ก็บอกว่าตอนนี้ผู้คนน่ะหรือว่านักลงทุนเนี่ยสามารถนะครับติดอันดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของกระเป๋าเงิน เอ็กซ์ อาร์ พี ที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ด้วยการถือครอง เอ็กซ์ อาร์ พี จำนวนสัก สามพันสิบเอ็ด เหรียญนะ ซึ่งคุณอีโดนะครับเขาก็ชี้เห็นว่าเมื่อเดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบสี่ นะจำนวน เอ็กซ์ อาร์ พี ที่จำเป็นจะต้องมีและก็สามารถที่จะติดอันดับได้จะต้องมีอยู่ประมาณสัก สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งตอนนี้มูลค่ามันก็ลดลงมาแล้วถูกไหมอ่ะเก็บจังหวะนี้ก็จะได้มากขึ้นนั่นเองครับก็ใช้เงินเท่าเดิมอ่ะนะซึ่งมันก็ไม่ใช่จำนวนจำนวนเดียวนะครับที่เขาพูดเนาะที่จริงเขาก็พูดถึงในส่วนของการถือถึง หมื่น เอ็กซ์ อาร์ พี ด้วยพวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคนที่ต้องการความมั่งคั่งมากกว่านั้นเองคือจำนวนสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ใหญ่ที่สุดนะอ่าเมื่อกี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะซึ่งเขาบอกว่าตัว เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยน่าจะพุ่งไปถึงประมาณสัก สิบ ดอลลาร์ถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์ได้นะอ่ะอันนี้เราก็ต้องมารอดูครับว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันจะเป็นจริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเป็นจริงได้เนี่ยก็น่าที่จะเป็นอะไรที่ยิ้มได้สำหรับในส่วนของชุมชน เอ็กซ์ อาร์ พี เลยนะเออสิบเหรียญก็ประมาณสักสามร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยเหรียญก็ประมาณสัก สามพันห้าร้อย อ่ะถ้าเกิดว่าถือประมาณนั้นก็น่าที่จะร่ำรวยได้เนาะถ้าเกิดว่าเราถือ สามพัน กว่าเหรียญนะครับคูณหนึ่งร้อยดอลลาร์ก็น่าจะราวสักสิบล้านได้นะสิบล้านก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วนะทีนี้ผมขอแวะพามาดูในส่วนของเจ้า Babydoge นะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เนาะ เพราะว่าตัว Babydoge เนี่ยก็ได้ทำการจดรายชื่อขอรายชื่อเข้าไปในส่วนของตัว Binance แล้วนะ หลังจาก สาม ปีที่เติบโตขึ้นมาอย่างเรื่อยๆนะ ก่อนหน้านี้ก็กลายเป็นในส่วนของเกม หรือว่าแพลตฟอร์มที่มีคนเข้าใช้เยอะที่สุด และก็เร็วที่สุดเป็นประวัติการณ์นะ เพียงเวลา หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ มีคนใช้เกิน สิบ ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วตอนนี้เจ้า Babydoge เองนะครับก็ได้มีการโหวตนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็โหวตมาแล้วนะครับ ตัวผมเองก็ได้ทำให้ดูนะว่าการเข้าไปโหวตให้เข้า Binance เนี่ยหรือว่าเหรียญอันดับที่จะได้เข้า Binance เนี่ยยังไงนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้ ซึ่ง Babydoge ก็ถือได้เลยว่ามีคนเข้าไปโหวตใน list นะขึ้นมาเป็นอันดับสาม แต่หลังๆมาน่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการลดหลั่นลงมาแม้ว่ามีคนก็ได้โหวตเหรียญอื่นๆด้วยนะ แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าเจ้า Babydoge เนี่ยกำลังทำยื่นคำขอขอเข้าไปใน Binance แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะอ่าเลยทำให้ราคาของเขาตอนนี้บวกขึ้นมาประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดนะที่ผมดูเมื่อกี้นี้นะครับ แต่ดูเหมือนว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ Binance confirm ว่าจะเข้าจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่บวกขึ้นไปได้เหมือนกับเจ้า Floki นะครับประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนตอนที่ Floki เข้าแรกๆเลยครับว่าก็ถือได้เลยว่าเป็นเหรียญที่น่ารักเหรียญที่ยืนยาวมาพร้อมๆกับเต้าชิบะอินุเลยนะแล้วก็มาถึงข่าวของ Luna Classic นะครับหรือเจ้าตัว Ustc เนาะก็นำมาฝากกันสำหรับใครที่อยากสำหรับใครที่อยากจะทำฟาร์มหรืออยากจะทำ pool อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยในส่วนของสัญญาการทำฟาร์มที่เปิดเมื่อไม่นานมานี้ของตัว Terraport Finance เนาะตอนนี้สามารถรับ เอ พี อาร์ หรือว่าอัตราดอกเบี้ยประมาณสัก เก้าสิบ สี่จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับคู่ Ustc กับตัว USDC นะครับอ่าอันนี้ก็ถือได้ว่าการนำในส่วนของตัว Ustc ไปใช้จริงๆนะถ้าเกิดว่ามันสามารถตรึงกลับไปได้ที่หนึ่งดอลลาร์ได้เนี่ยก็น่าที่จะเป็นอะไรที่ดีแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่ยิ้มได้สำหรับชุมชนของ Luna Classic นะครับและตอนนี้นะครับสำหรับในส่วนของข้อเสนอที่ต้องการลบ เค วาย ซี ออกไปเนาะตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่ประมาณสักสิบเก้าชั่วโมงเท่านั้นนะครับและดูเหมือนว่านะครับริบหรี่เหลือเกินนะเพราะว่าคนที่เห็นด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ว่าก็ห่างกันอยู่ไม่มากเนาะประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็จะพลิกกลับมาชนะได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าริบหรี่เหลือเกินนะแค่สิบเก้าชั่วโมงเนี่ยนะอ่ะแต่ก็ถือได้ว่าถ้าเกิดว่าผลออกมายังไงก็ต้องเคารพการโหวตนะครับต่อให้ต้องลบ เค วาย ซี ออกไปก็จะเป็นจะต้องลบออกไปนั่นเองครับอ่ะก็ถือได้เลยว่าเป็นการเคลื่อนไหวนะครับที่อาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่ก็ถูกหลักนะเพราะว่ามันมาจากการโหวตนะนะ อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ